ฝูงนกน้อยจำนวนมาก บินลงมากินเมล็ดพืช เยอะมากเลย ดูนกน้อยบินไปบินมาอย่างมีความสุข กินเมล็ดพืชอย่างเอร็ดอร่อย หยอกล้อกันบินไปบินมาอยู่ตรงนี้ ช่างมีความสุขมากๆ เลย นกน้อยเหล่านี้ เป็นนกน้อยฝูงใหญ่มาก ไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปหมดทุกตัว คงประมาณ 50-60 ตัวหรือเป็น 100 ตัวอาจจะเป็นได้ เมื่อวานเห็นบินลงมาเยอะมาก อย่างน้อยก็ประมาณสัก 50-60 ตัว มันร้องเสียงดังมาก จิบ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  มันเป็นเสียงของนกน้อย ตัวนี้ร้อง ตัวนั้นก็ร้อง อาจจะคุยกันหรือเปล่า คงจะไม่ใช่เป็นการร้องเพลง อาจจะคุยกัน สนุกสนานคุยกัน เห็นนกน้อยแล้วเพลินตาเพลินใจ อยู่หลายๆ นาทีก็ได้ แต่ถ่ายคลิปมาคงไม่มีใครดู ก็ขอถ่ายคลิปแค่ 2 นาทีกว่าๆ นะครับ แอบถ่ายนะครับ ถ้าพวกมันเห็นผม มันคงบินหนีแล้ว แอบถ่าย ผมแอบถ่ายมันมองผมไม่เห็น พวกมันก็ยังอยู่ตรงนี้ บินไปบินมา คุยอะไรก็ไม่รู้ เพราะเราไม่เข้าใจภาษานก